สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR ครับวันนี้เป้พามาชมเป็นตัว Toyota นะครับ Vellfire 2.4V ครับ สีดำนะครับปี 2011 ครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยเป็นรถเช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับไม่ว่าจะเรื่องเครื่องยนต์ส่วนต่างๆนี่โอ้โหเจ๋งเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ด้านหน้านะครับ Vellfire เนี่ยเขาเรียกว่ามันมีความสปอร์ตดุดันจะดูภูมิฐานแต่ไม่ได้เหมือน Alphard นะเป้รู้สึกว่ามันดูวัยรุ่นกว่านะกระจังจะเป็นกระจังโครเมียมนะครับเรียกว่าแบบตัดกับสีดำนะเป้ว่าแบบ กริบเลยเรียกว่าหล่อเลยนะครับสวยงามจริงดูโหแบบสภาพกระจังยังสวยงามมากนะครับไฟนะมันจะเป็น2เส้นครับบนกับล่างนะครับโดยที่ด้านบนไฟสูงยังเป็นไฮโดรเจนนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับก็ยังมีสปอตไลท์นะครับแต่สปอตไลท์ก็เป็นไฮโดรเจนนะไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์อะไรถือว่าสวยงามมากนะสำหรับรถปี 2011 เนี่ยเรียกว่ายุคนั้นก็หล่อมากอะไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างแล้วนะครับมองรวมๆสีเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าสวยงามเลยนะก็ถือว่าดีเลยล้อนะครับเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับซึ่งยางก็ปีอาจเริ่มเก่าแล้วเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยก็อยากให้เปลี่ยนดีกว่าเพื่อความนุ่มนวลนะครับเพราะว่าการขับขี่มันก็ถ้าเรื่องยางก็สำคัญนะเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องความนุ่มนวลด้วยนะครับกับรถแบบนี้แล้วก็อันนี้อุ้ยโอ้โห มีโช้ค Tein ครับปรับระดับได้โอ้โหนี่1ชุดนี่นะครับมีโช้ค Tein ด้วยโอเคแจ๋วเลยโหเรียกว่าอย่างเงี้ยเกาะถนนแน่นอนแล้วก็เขาเรียกปรับความหนืดได้เนี่ยมันก็ดีในเรื่องของแล้วแต่การขับขี่นะอยากได้นุ่มนวลหรืออยากได้ความสปอร์ตนะอันนี้ก็น่าสนใจครับแล้วก็ในส่วนนี้เองครับเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ โอเคทั้งซ้ายและขวานะก็เรียกว่าใช้งานได้ภายในนี่แจ๋วมากสะอาดตา เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเค ไล่มาทางด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายนะครับไล่มาเนี่ยจะเป็น2เส้นนะครับที่เขาเรียกว่ามัน match กับด้านหน้าที่เป็น2 step อะครับเป็น2เส้นเขาเรียกว่า concept เขาน่าจะเป็นลักษณะของเป็นตัวไฟอะ2ชั้นเนี่ยที่ให้มันเข้าทั้งหน้าและหลังแล้วก็ตัวนี้ยังเป็นไฟขาวนะครับไฟกรอบใสขาวก็ทำให้มองง่ายนะครับแล้วก็สว่างแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสติกเกอร์ตัวลดมลภาวะยังอยู่เลยนะ รถนำเข้าแท้ๆเลยนะครับโอเคส่วนนี้จะมีส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับพอรถอย่างเงี้ยในการขับขี่ก็ถ้ามีกล้องมองเนี่ยมันจะทำให้ปลอดภัยด้วยนะครับและสะดวกกับคนขับอ่ะเป็นอย่างมากเลยนะครับขออนุญาตเปิดดูฝาท้ายนิดนึงนะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแมนนวลนะก็สามารถปิดเปิดเองได้นะครับก็เรียกว่ายังสะอาดสะอ้านมากนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครใช้ Vellfire อยู่แล้วนะครับหรือว่าใครกำลังหารถตู้อยู่อ่ะก็คันนี้หล่อ ออกงานได้นะครับดุดันแน่นอนนะครับตัวนี้จะมีเป็นสปอยเลอร์ที่ติดของเขามาอยู่แล้วนะครับจะเป็นไฟเบรกด้วยนะครับถ้ามองกันกว้างๆนะของคันนี้คอนเซปต์เขาน่าจะเป็นไฟใสทั้งหมดนะครับสังเกตดูจะไม่ได้เป็นไฟที่เป็นสีแดงสีส้มหรืออะไรเลยก็ทำให้รถมันดูร่วมสมัยขึ้นนะครับจำได้ว่าใน gen แบบนั้นน่ะตอนช่วงประมาณ 2010 2011 อะไรแถวๆนั้นนะครับไม่ว่าจะเอาผ่านหรือ Vellfire เนี่ยรู้สึกคอนเซปต์จะเป็นไฟขาวใสนี่หมดเลยนะครับที่เป้จำได้นะครับถ้าย้อนไปตอนนั้นทำให้รถดูทันสมัยอ่ะเอางี้ดีกว่านะมันก็จะมีการเปลี่ยน gen ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ก็เป้ว่าสวยงามดีนะครับ โอเคสำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะครับเรียกว่าโอ้โหเหมาะสมกับรถดีกว่านะครับด้วย body กับด้วยสมรรถนะกำลังของรถเนี่ยเป้เชื่อว่าสบายๆเลยนะครับแล้วก็ถามว่าสภาพยังสวยงามนะเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตดูนึง เครื่องถือว่าเดิมๆแห้งๆนะครับก็ตามสภาพการใช้งานนะครับมีการ service มาบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารถมันโอ้โหประมาณ10 ปีนะก็เรียกว่าจะต้องมีการ service บ้างนะครับแต่ว่าเช็คตามระยะเช็คศูนย์อยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับในส่วนนี้ก็ถือว่าสภาพดีครับดูกระปุกน้ำนะ แบตเตอรี่กล่อง ECU ถือว่าสภาพดีครับยังโอเคอยู่นะครับโอเคสภาพสวยครับ เราดูในส่วนของภายในนะครับ ตอนนี้ภายในนะครับจะเป็นสีดำในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ โดยที่จะมีลายไม้วอลนัทนะครับ เป็นตัวเชื่อมมาที่เป็นสีครีมนะครับ ที่ทั้งคันเนี่ยไม่ว่าจะเบาะต่างๆ ส่วนต่างๆเนี่ยเรียกว่าจะเป็นสีครีมเป็นหลักเลยนะครับ สลับกับตัววอลนัทก็ทำให้ความหรูหรามันสวยงามมากนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้า ฝั่งด้านซ้ายมือคนนั่งเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าทางฝั่งขวามือนอกจากปรับไฟฟ้านะ จะมีในเรื่องของปรับ memory ได้ 3ตำแหน่งนะครับ ที่สามารถเปลี่ยน character การขับรถของแต่ละคนได้นะครับ คือยังไงคือบางครั้งคนขับรถขับ บางครั้งคุณพ่อขับ บางครั้งคุณแม่ขับ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับ memory ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนี่ใช้งานได้ง่ายนะครับ และสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับส่วนนี้เอง แต่ว่าทางด้านหลังเองนะครับ ตัวเบาะนะครับ ชุดกลางแล้วก็ชุดหลังเนี่ยจะเป็นเบาะที่ใช้สำหรับปรับมือนะครับ แต่ว่าก็จะมีตัวที่วางแก้วทางด้านนี้นะครับเขาเรียกว่าใช้งานง่ายนะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยคือจริงๆบอกว่าถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าถามว่ามันก็ mechanic ไม่เยอะนะ มันก็เป้ว่าก็เหมาะสมดีนะครับสำหรับการใช้งานแบบนี้ เวลา service ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะ ก็ถามว่าผิวเบาะสัมผัสต่างๆนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่ครับ ที่เห็นอันนี้อะไรซันรูฟนะครับ คือจะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ โดยที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของ เป็นการกระดกขึ้นเพื่อรับลมเฉยๆนะครับ เป็นช่องให้รับลมได้นะครับ แต่ในส่วนด้านหลังเองเนี่ยจะเป็นจอใหญ่นะครับ ซึ่งแบบโอ้โหคือสามารถขึ้นไปได้เลยสบายๆ โดยที่จะมีสวิตช์นะ ปิดเปิดจากจุดนี้ก็ได้นะครับ จากด้านหลังเองหรือว่าเป็นด้านหน้านะครับ ที่เขาจะปิดเปิดให้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ใช้สอยที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ จอใหญ่ขนาดนี้สบายเลยเด็กๆ น่าจะชอบแบบนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็น push start แล้วนะครับ คือถ้ายุค 2011 เนี่ยโอ้โห อันเนี้ยสะดวกสบายมากๆเลยนะสำหรับแบบนี้นะรถต้องฟังก์ชันตัวท็อปๆอ่ะถึงจะมี คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็น multifunction แต่ว่าในส่วนนี้จะไม่ได้มี cruise control นะครับ ก็จะเป็น multifunction ที่ปรับโหมดต่างๆนะครับ ปรับในส่วนของวิทยุ control วิทยุต่างๆ โหมดต่างๆเนี่ยได้เลยจากตัวพวงมาลัยเองนะครับ ก็เรียกว่าพวงมาลัยสภาพรวมๆก็ยังถือว่าใช้ได้ครับยังสวยงามอยู่นะครับ แต่ว่าปุ่มต่างๆนะครับ ก็เรียกว่ามีการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะ ก็คือตามการใช้งานดีกว่านะครับ ถามว่าถ้าติดเรื่องนี้เป้ว่าจริงๆ มีการบำรุงรักษาได้ให้สวิตช์มันสวยงามขึ้นน่ะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องเล็กมากนะครับ แต่เรียกว่าพื้นฐานเดิมๆเนี่ยสวิตช์ต่างๆ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันใช้งานได้ครบหมดเนี่ยอันนี้เป้ว่าสำคัญกว่านะไล่มาดูในส่วนของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดตัวนี้เองเนี่ย Vellfire ถือว่าเป็นหน้าปัดที่มองง่ายมาก ง่ายแบบมีวัดรอบนะครับ มีเกจน้ำมัน มีเกจความร้อน มีตัวไมล์นะครับ โอ้โห เรียกว่า ดูสะดวกอะ่ะแล้วคันนี้ก็เป็นรถสเปคญี่ปุ่นเนี่ย ตัวไมล์เนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ความเร็วแค่ประมาณ 180 นะครับ ซึ่งรถแบบนี้ก็ไม่ได้ขับเร็วมากครับ ก็เขาเรียกว่ากำลังดีอะนะ คือสเปคญี่ปุ่นก็คือจริงๆเขาจำกัดความเร็วมันก็เลยเป็นไมล์เท่านี้นะครับ นอกจากรถบางคันนะครับ ไม่ใช่Vellfire นะ หมายถึงตัวอื่นๆเนี่ย ที่ไมล์240 หรืออะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นสเปคแบบรถที่เขาเรียกว่าจำหน่ายในประเทศต่างๆ ซึ่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะ บางคันก็ไมล์240 อะไรประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่านี้บอกว่าคร่าวๆว่าคันนี้มันเป็นรถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ ตัวเลขไมล์มันก็เลยจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับวิ่งมาแล้วนะครับประมาณ170,000นะครับ เรียกว่าก็ถ้าถามเป้2011 10 ปี วิ่งเท่านี้ถือว่ากลางๆรถใช้งานปกตินะครับ แล้วก็รถเช็คศูนย์อยู่แล้ว เช็คตามระยะเนี่ยไม่ต้องกังวลครับเรื่องเลขโลที่มันดูเยอะนิดนึง แต่ว่าถามว่าเยอะไหมเฉลี่ยรายปีเป้บอกเลยว่าไม่เยอะคอนโซลกลางนะครับไล่มาเนี่ยหลักๆจะเป็นวิทยุนะครับ Android นะครับตัวจอ 10 นิ้วนะครับ เรียกว่าโอ้โห ใช้งานสะดวกอ่ะเด็กๆดูการ์ตูนก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาการปรับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยพอจอใหญ่เนี่ยมันดีนะ มันดีตรงที่ว่ามันมองง่ายนะ ใช้งานง่ายทุกอย่าง touch screen หมดเลื่อนได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายมาก ในส่วนของทีวีนะครับตัวนี้ทีวีจอประมาณน่าจะประมาณ 10 นิ้วอะครับ จะมีจอเนี้ยให้เด็กสามารถดูในส่วนด้านหลังได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าโหคันนี้ อเนกประสงค์มากนะครับ เหมาะกับครอบครัวและเด็กๆ มากๆเลย อันนี้เขาน่าจะชอบมากๆเลยนะครับ ตัวแอร์นะครับจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับที่แยกอุณหภูมิทั้งซ้ายและขวา แบ่งฟังก์ชันแบบนี้ดีมากนะ ในส่วนของคันเกียร์นะครับก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ในส่วนของวอลนัทหรืออะไรต่างๆเนี่ยยังสภาพดีไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะมีส่วนของร่องรอยในส่วนของตัวหนังบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ถ้าอยากสวยงามมันก็สามารถเปลี่ยนได้ซ่อมแซมได้นะครับ เรื่องเล็กมาก ส่วนนี้ไม่ต้องกังวล พยายามจะบอกว่าไม่ต้องกังวลสิ่งเล็กๆน้อยๆเป้จะพยายามให้ลูกค้านะถ้าเวลาเลือกซื้อเนี่ย เลือกหลักๆนะเลือกเครื่องยนต์เรื่องตัวถังนะครับ เรื่องช่วงล่างต่างๆเนี่ย อันเนี้ยเอาให้สำคัญที่แบบโอ้โห work work อ่ะอันนี้แจ๋วแจ๋วมาก อันนี้แนะนำเลย แต่ในส่วนเล็กๆน้อยๆสวิตช์ต่างๆอะไรพวกนี้ มันเป็นส่วนเสริมที่ เราอ่ะต้องการแบบไหนเราทำได้หมดอ่ะเรื่องใหญ่เลยครับ ส่วนนี้คือจริงๆต้องบอกว่ารถลักษณะแบบนี้นะ เป็นรถที่อเนกประสงค์สามารถเป็นเจ้าของขับเองก็ได้นะครับ หรือจะมีคนขับรถให้ก็ได้ อันนี้ เรียกว่า cover ได้หมดเลยใครขับก็ได้ดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เอง งั้นขออนุญาตสรุปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Vellfire นะครับตัว 2.4V นะครับปี 2011 สีดำครับ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าครับคันนี้นะโอ้โหตอบโจทย์มากนะสำหรับคนเริ่มต้นที่อยากจะมีรถตู้สักคันหนึ่งนะครับกับราคาแบบล้านต้นๆนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคันนี้น่าสนใจมากเป้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียงนะครับ 1,159,000 บาทครับ ตัวเลขเยอะนิดนึงงงๆไม่ต้องงงครับ ก็คือราคามันเหมาะสมกับรถดีกว่านะครับ ซึ่งเป้บอกเลยกับท้องตลาดราคาอย่างนี้ถือว่าไม่สูงนะครับรถราคาล้านต้นนะครับ ได้ Vellfire ปี 2011 ก็ถือว่ารุ่นกลางๆนะครับ ไม่เก่ามากครับ ถือว่ายังใช้ได้เลยนะครับ ได้ใช้รถที่อเนกประสงค์ขนาดนี้นะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับคันนี้เลยหล่อๆเท่ๆเข้มๆนะ ความนุ่มนวลด้วยโช้คปรับระดับได้นะครับ แนะนำครับ ยังไงก็ตามฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้กำลังใจนะครับสำหรับ Channel P TEST Car ด้วยนะครับ ก็จะพยายามผลิตคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทางเรานะครับมีรับซื้อรถนะครับ รับรีวิวขายรถยนต์นะครับ ก็สนใจติดต่อกันมาได้ครับ ทาง Channel ก็ได้นะครับ โดยแอดไลน์นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ 086 564 5521 ครับ เรามีคำตอบให้แน่นอนนะครับ คือกลิ้งล้างกันมาได้ครับ สงสัยในส่วนไหนของรถเนี่ย ก็พยายามหาข้อมูลให้ได้ถูกต้องและแม่นยำที่สุดนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ